สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ <laughs> นี่เขามาแอวกลางป่ากลางดอยนี่วันนี้ลุงเด่นนะครับผมมาพูดกับลุงเด่นมาแอวตัวเอง <laughs> โอ้มาเอาบรรยากาศนะครับในทีมงานเขากำลังก่อไฟอยู่นะครับเป็นป่าเป็นเขาสวนยาง
อากาศกำลังดีเริ่มจะได้ฆ่าเชื้อแล้วกันนี่
<laughs> เปิดเลยก่ะ <laughs> ฆ่าเชื้อเลยก่ะหนาวแล้ว
อากาศเริ่มดีแล้วครับ
เนี่ยครับ
เชื่ออย่างเดียวครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเสนอเมนูนะครับวันนี้เอา ไก่ป่านะครับเขาจะ <laughs> ไก่ใต้น้ำโอ้นี่นะครับ จุดเดิมนะครับที่มาใส่แมงกับตาเสือ ตอนเจ้า
ที่ว่าลามลืมก็เนี่ยแกหมดนั่น
นี่นะครับรถลุงเด่นออกมาในวันนี้
วันนี้ผมตกน้ำ
ทีมงานเรากำลังก่อไฟอยู่นะครับคอยติดตาม ไก่ใต้น้ำก็ปิ้งนก
แต่เขาฟ้องแล้วไป
เขาของ
นี่เอามาส่องแมงอีเห็นด้วยนะครับ
เฮ้ยเขาเอาอ่ะ เดี๋ยวรอเป็นรอทานกันเอาใส่ครับ
เชื่อก่อน ไอ้พวกอู้นั่นนี่
ตะกี้ถ้า
นี่ลุงเด่นก็ นี่ครับ
ฟันหยอก
มีเบื้องหลังการถ่ายทำครับ
บุเจียวผมจะมาอยู่
กดตกไหนกันแล้วเนาะ
บอกหมดแล้ว ป้าหมดแล้วกะ
ตอนนี้เขาจะเตรียมทำน้ำพริกนะครับ อยู่กลางป่ากลางดอยเครื่องอาจจะบ่ครบ แบบธรรมชาตินะครับ
จากไก่ปลาก็อร่อยแล้ว
อันนี้เขาจะไก่ใต้น้ำนะครับ เลี้ยงลุงเด่นสำนักทีมงานเมียนายนั่น จนลุงเด่นมาเตยได้ มาเอาบรรยากาศ
เขาบอกว่าทีมงานเมียนายเมียนายนายเอาซูทมาพร้อมเอาที่นอนมาพร้อมหมดอ่ะเขากล้าจะปีกกันเลย
เครื่องนอนเต็มนี้นะครับเต็มห้าง
เอาที่นอนมาตัวนี้
แต่เสียแต่ขาดไม่ได้นะโคตรเขียว
อันแจ้งผู้โหลดใจตูนเห็นดี
เอาแจ้งเลยครับ
บอมเหงาไว้เนาะ
การได้มามันรอ
ไปถึงพ่อไปเจ้าก็
ขนาดมาอยู่ป่าก็ยังปูดน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวทีมงานก้อนเปลือกวางอย่างตัวมาที่หลังนะครับ
เดี๋ยวรอทาน
เดี๋ยวมาก็ก่อนหน่อย
เดี๋ยวเราหาใช้กัน โอ้รถก็นี่นะครับ เกือบตกน้ำ
ลงตัวมัน
เกือบตกน้ำ เอาแล้ว ฮะ
ตัวเดียว
เอ้ยปลาทำไมไม่เป็นวัด
แต่เรายังหันนี่เขาหัน
มาถ่ายต่อใส่ผงชูรสเยอะกะ
เอาแบบง่ายๆ โอ้ใส่นักกะลำ
ใส่น้อยเดียวดูมันน้ำผงชูรสเนี่ยวะ
มาถึงป่าเพชรแล้วนะครับนึกว่าจะป่น <laughs> เด้อเนาะ น้ำพริก <laughs> จำที่เลย <laughs> เจ้าโคกดิน โอ้โหเจ้าปอมได้จะเลือกว่า
ใจเย็นใจเย็น
เนาะ
ใกล้แล้ว
เอาจะมีเม็ดมันเนาะโอ้เดี๋ยวเติมอีกสักแก้วนะครับยาฆ่าเชื้อ
ต้องใส่นักใส่น้อยๆใส่หมวกเครื่องเป็นยา
<laughs> เดี๋ยวจะฆ่าเชื้อแล้วนะครับ
ขาดใจให้น้อยครับ ใส่เห็นหน่อย
ผสมกระดูกเสือ
ใจว่ากินเบนซินนะ
นั่น
<laughs> กินดูครับ
แมงมุมแมงมุม
บรรยากาศกำลังดีเนาะวิวตัวหลังเป็นดอยป่าสวยๆ
สุดยอดนะครับ
ตามีนี่อ่ะมีของดีอ่ะ
อากาศดีขนาด
ไปเอานั่นเฮ้อมั้ง เลขไอ้เบิดอ่ะ
หันหน้าแต่มันออกหมดสาวหูมัน สุดเส้นนี่แม่นหมด
อีเบือไง
สุดเส้นนี่
ไปอ่ะ
สาวหูมัน
ปูจดเดี๋ยวตาไปใส่เลย
แม่งอีบึ้งมันจะไปเอาของหวยเนอะ
กระดาษไอ้ยันนี่นะเล่นกัน 0 ถึง
ถูก
1 0ถึง
ถูกวันที่หนึ่ง
ผูกหวยออกนะตา
9ผูกถูกกันหมดหมูกับปัดท่ากับเป็นว่าไว้จะตีบึงกันเนอะ
นี่นะอีบึ้งนะมันจะมีเลขอยู่อ่ะ
มัน
เอาเขียนเลขแล้วเคลียร์ออกอ่ะ
เขาชอบเขียนเรียกตัวมันไม่เคลียร์ออก
อ๋อเออมันเคยมีข่าวนี่
เออ
ที่ว่าเอากระดาษใส่เอากระดาษใส่นะ
ก็ถูกกัน
เออ
เอามาเคลียร์แล้วมันออกมา
เขียนศูนย์
เดี๋ยวตาเยอะจังวะ
0 ถึง 9
ศูนย์ถึงเก้า
มีคาถาอยู่ก้าตา
มีก้าบอกเก่าก้า
เฮ้ยอันเอาคืนนี้เดี๋ยวผมจะทำเมื่อ
ฮะ
เนาะเขียนใส่กระดาษด้วยเนาะ
อืม
เขียนใส่กระดาษแล้วก็ม้วนๆเดี๋ยวเขาจะถ้าว่าเขาตันไทยคลิปตันเขาจะออกผู้ที่เจ้าเลยกะ
เออเนาะ
แมงมุมใบหวยกะ <laughs> เสียออกไปแล้ว
ถูกกันหมดกันยุ่งเนอะเขามาซื้อสักคน
ปาโต เอ้ยแต่ว่ามันเนี่ยเดี๋ยวเจ้ามือหวย
เป่งลึ่งเนอะ
<laughs> จะเดือดร้อนกะ
เดี๋ยวมันจะรอดชีวิตคนบ้านนอก
ลุงเด่นก็ชีวิตบ้านนอกเนี่ยไอ้หมู
เออติดการมันก็จะยาวนะครับ
แต่มันแน่แต่มันแน่แต่มันแน่คือนี่มันแน่ครับ
นี่เขากำลังอัน เอาน้ำพริก ทำ
อันนี้นะแบงเลขอะ
ไก่ใต้น้ำนะครับ
นี่เอานี่
1 2 3 4
บรรยากาศวันนี้สุดยอดนะครับ
8
รู้ใช่ไหมปอ
อ้าวนี่นะครับไก่
รถต่ำเลยนั่นก็ลอยหมดละ
คั่วไปก่อน
โอ้
นั่นมี ยอดโกศล เราอยู่ในป่าก็กินกันง่ายๆ เครื่องอาจจะครบนะครับผักเพิก
ต้องทายมันนะเพชรเดนเนอร์
ได้เตรียมมา
มันต้องทายมันนะเพชรเดนเนอร์ใจ มันต้องทายมันนะเพชรเดนเนอร์เออ
ข้าเชื่อน้อยกัน
ค่าเจ๊แห่น้อย
เออก็เชื่อ
ตามสโลบาย
ครับอากาศเย็นเนาะเริ่มหนาวละ
อากาศจะเย็นครับ
อืม
ถ้าจะขึ้นตามนี่นายกเขาบอกก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะ
อีกา
เขากับมันยกแก้วไง
<laughs> เนาะ
เพราะว่ามันออกกำลังกาย
เออ เนาะ
เขาก็ยกแก้วย
ครับ
กมันจะได้
อืม
ทำมือร่างกายแข็งแรงครับ เดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวก็ยก
เออทำให้ตับแข็งแรง
โอ้ตับก็แข็งแรงแขนก็แข็งแรง
<laughs> เออ
เข้าท่า
ครับ <laughs> อ้าวนะครับตัวนี้ไก่ ผักก็ใส่ไม่ลุ้น
ออกมาข้างเกียร์ต้องออกข้าง
มันเมิ่นเลยสัก3 4 5น้ำให้มันเปื่อย โอ้หลากหลายเมนูนะครับ นี่ก็เป็นไก่นะครับไก่ปิ้ง
กับลูกมัน
<laughs> อันลูกมันกะ <laughs> เออนะครับ โอ้ในบรรยากาศ ดีขนาด
ใครได้กินลูกมันเนี่ยนะ จะพูดว่าอร่อยมากมาก
ใช่กะ
จีนมันจะ
เออ
กระดูกมันกรอบอย่ะ
อืม
จีนมันจะแบบ ทาเกลือทาน้ำปลาย่างไปอ่อนๆนะครับ
เดี๋ยวจะไปตักน้ำห้วยเดี๋ยวพ่อเนอะ
เออแม่น
ขนาดนั้น
<laughs>
ติดใส่นั่นน่ะ
เราดูวิธีทำการไอ้ ทำอย่างเป็นห้องว่าอย่างไก่ใต้น้ำ
อืม ครับ
เราจะเอาไก่คั่วตะลุ่มเราเอาหม้อใส่นี่นะครับเราเอาน้ำใส่ถ้าน้ำอุ่นน้ำร้อนเราก็เอาออกทิ้ง
ครับ น้ำหลุม
สี่ห้าน้ำไก่
น้ำหลุมน้ำบ่อก็ได้เนาะจำเป็นต้องน้ำสะอาด
ใช่น้ำอย่างก็ได้ครับ น้ำอย่างก็ได้น้ำอย่างก็ได้สบายมาอยู่โต้งมันมีน้ำตามสภาพครับแต่ว่าตรง
ก่อนก็ได้เนาะ นี่มดเว้ยอย่างนี้
ครับ
ในมันสะอาดอยู่แล้ว
แม่น
นี่มดเว้ยเหรอเปิ้น
นี่นะครับโอ้ดีใจเลยวันนี้ลุงเด่นมาปิกนิกด้วยกัน
นี่ไป 4-5 ชั่วโมง
จะมืดน้อยนะครับช่วงนี้
ใช้ได้นะ
ครับ
นี่นะครับรอให้น้ำมันห้อนนะครับ เราจะตักออกไปเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ รับรองเปื่อยแน่นอนนะครับ ไก่แก่ๆเนาะ ต้องมาทำแบบนี้นะครับ จะเปื่อยเร็วนะครับเอาไปทำอย่างอื่น จะเปื่อยจ้านะครับ
คนลอกเหรอ เราสองตัวเนี่ย
สักห้าน้ำไก่เปื่อยแน่
นะครับเราสองตัว
ครับ อ้าวนี่ต้องปูเขาก็จะตักน้ำออกไว้ก่อนนะครับ น้ำมันเบอร์เขียมนะมันไก่ เพื่อให้น้ำนี่ก็เย็นพอดีก็เปลี่ยนกันเอานะครับเปลี่ยนกันใส่เอา สองสามถังมันรอไว้นะครับ
ตาลบจอดในห้างเนี่ย มันก็ไงอ่ะ
ครับ
ตัวที่เดียวจบ
นี่ก็ดีกินนะกันนี่ยังเนาะ นอมสักน้อยเนาะ
ยังไง รอสักคำ
โอ้นะครับเอากันไป เรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้อาจจะแห้งแล้ว
ไหน ไก่ทานไปกันเจ้าบุรีเนาะ ครับแล้วเจ้า
บอกคนเดียวแบบพอ
เอ้าน้องเด่นว่าขอไอ้กำว่ะ
ถึงเวลาแล้ว
ครับ
ลูกนกกับลูกนกแล้วนี่เออไม่ใช่ลูกไก่
<laughs> ลูกไก่
ลูกไก่ปลา
เออ
นะ
ข้าเจ้าน้อยนะครับ
กาเจให้หน่อย
ในบรรยากาศขนาดนักวันนี้
พลิกไปไทยเราได้รถจิ๊บเหมือนกันนะให้อันนะยกกันเลย
<laughs>
อร่อยทุกไทยซอย
นี่นะครับนั่งกิน ปลากลางดอย
แต่ว่าปูเนยปูอะไก่ร้านนี้ดีปูซื้อมาล้ำเลย
เดี๋ยวดังไปเชียงไฮ้เราเป็นยืนเลาะ
ร้านยังเหรอ
ไม่มีจุดลั่น
แหละ
มันก่อนของห้องไก่หอตอง
ไปหัวตง
เอ้า
เอาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
อบเป็นตัวนะอบเหลืองซุกมันนะต่ำเครื่องใส่ในหม้อนะเครื่องมันนะ
ไก่ก็มี ปิ้งก็มีนะครับแกงเทน้ำกับปิ้ง
เอาอย่างนี้นะใส่น้ำปลาเลย
ตา
ยิ้มตอนก็หัว
เอาอันนี้น้องปู่เขาใส่พักมาละ
หมูใส่เกลือเม็ดเสียน้อยนะ
เนาะ
พักแล้วครับแกงอ่อม
ปลา <laughs> ขนาดน้ำได้ใส่โยยังแกงอ่อมเป็นอย่างเนาะกินในปลานะครับ
ละเอีย
ครับ
ไก่ประจงกว่าจะเปื่อยมันได้ยากแล้ว
โอ้เปื่อยขนาด
เนาะ
เดี๋ยวจะจิ้มหมดเนอะ เอา
มันท้ายได้เด้อลูกเดินกลับไหนก็แก้วเล่า
<laughs> อ้าว มาครับทีมงานนี่ต้องฆ่าเจื้อนักๆครับลุงเด่น
ใช่อย่าง เอาให้หน่อย
นี่น้ำปลาเดี๋ยวเขาจะซ่อนน้ำปลาใส่หลังแล้ว
มันไอ้คนไอ้
ลืมแล้วกะ
เจ้าของเองเหรอ
จางนะ
ไอ้ซักท้องแปรนี่ส่งมาให้หรือยังครับนี่
<laughs> ยังเพื่อนอาจจะลืมไปละ
ใจ ผู้เล่นไดเนอร์
<laughs> เออแม่นนะ
ใจมันจะอย่างนั้นถ้าส่งมาโรงเรียนขอ3 ขวด
<laughs> มักขนาดเนาะ
ใจอยากจะกินของแต้ๆว่ามันส่งมารสชาติเอาอีกดีกว่า เดี๋ยวผมจะปาชีวิตคนบ้านนอกอะไปบุกถึงตี
เออ
แต่อาจจะบอกมีคลิปนะเพราะว่าคนก็อาจจะบอกเพิ่งออกคลิปอย่างเงี้ย
เนี่ย
ถูกแล้ว
แต่เขาจะไปจิ้ม
ได้ตลอดเลยนะพี่นะ
<laughs> เออ
แต่เขาจะไปจิ้มลงตีเนาะ
ได้ตลอดนะซักท้องเนี่ยนะ
ครับ
ได้ตีละโอ้
แกงอ่อม
ของหมูเก้า
โธ่
แกงอ่อม
โหนี่หอมอ่ะ
<laughs> ไก่ใต้น้ำเขา
น่าจะลงไปในมด
มันหอม
แต่เขาต้องอยู่หนาวหนาวต้องซดน้ำมันร้อน
ปาก ชอบแถม หอม
เนาะ
มีละ
ครับ
ลูกโอ้ยอยู่ที่มาละ
หอมอ่ะ
ลุงเด่น เอาอีกครับค่ะ
ว่าจะลากกินกับได้กล้องมาเห็นละ
<laughs> เออมัน
แกงอ่อม
ได้นะครับ
จางจิ้มนะผมกัน
ถึงแต่เราลงเต็มได้กล้องมาตลอดปะเอามันหน่อย
<laughs> อืม
โอ้โหดีแตกนี่ผมจอม ร้อยบาทเดียวดีแตก
นี่ครับ วิถีชีวิตวิถีบ้านทุ่งวิถีบ้านเขากินแบบนี้มันล้ำแต่
โอ้ลูกเครื่องมาเนี่ย
ครับ
แล้วมากินในปลาน่ะเหมาะ
นี่ครับ
เนาะ
ครับ
โอเค
กินหมดเลย
เอาไก่ขึ้นมา
ไม่ว่าผมห้ามก็
จัดไป
เปิดมากี่ย่างกะมันเด้อกันเนาะ
อืม โอ้ลุงเด่นจิ้ม
ห้องมา
กินอย่างมั่วเลย
เออเปื่อยหรือยังเนาะ
จิ้มไก่ใต้น้ำ
ภาคเนาะ
ครับ
แต่ว่าเปื่อยคิดจิ้มละจิ้มละเปื่อยแน่นอน
ไอ้น่ะ
ครับ
มาจอด
เก้า
อืมมาเป่าสักกำเนาะ <laughs> เอ๊ะ
ว้าว แล้วก็เปื่อย
กระถาดีเปื่อยยัง
เดี๋ยวแต่กระดูกอ่ะ
โอ้ ละลายในปาก
นี่ก็เป็นนี่กี่จังนี่
ใส่โกศลนี่สุดยอดเนาะแปลกดีเลย
เนาะเออครับ
หอม
คนเดียวมาคนเดียว
บางของมันใส่อย่างก็ จันหมาวอดไอ้นี่ใบโกศล
เออใบยี่ลา
ใบยี่ลา
เออแม่นครับ
แต่มาว่าทำเลยเอามา
เนาะ
ยังขอสดวะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าการทำใต้น้ำนะครับ น้ำมันห้อน น้ำมันห้อนเกินมันก็จะมีน้ำมาเยอะมันก็จะมีน้ำมันนัก
อืม
เพราะว่าตะกี้ทีมงานไปกับไปซื้อของกันนะ เราไม่ให้เปลี่ยนน้ำไม่แต่ตาเสิร์ชเปลี่ยนน้ำคนเดียว
<laughs> เสื้อกันนักขอแล้วนะ
นะคอแล้ว
เออ อืม
เนี่ยขอจิ้มดูฮะ
ครับลุงเด่น
แต่ว่าไม่ได้เห็น แต่ว่า ถ้าว่าทำสูตรเนี่ยแล้วกินแบบคืนเนี่ย อากาศเย็นอีตัว ผมว่ามันสุดยอดนะในการที่ว่า
โอ้มากรีดยางแล้วยิงลักขึ้นไปยังไงน่ะ
มันอุ่นเนี่ย
ไปหุ่นไปไหนบุ
เขาซดน้ำก็ดีแล้วถ้าอันนั้นมันจะแห้งเกินไป
เข้าใน
ครับ
ผมว่ากินพอดีถ้ามีน้ำมันหน่อย
อืม
ตัวนั้นเสียวนะเว้ย
ผมบอกว่าอร่อยบ่อร่อยแต่ว่าบ่ได้เสียแซงตัว
ปืนลูกซองนะมันปืนนะฮะ
โอ้ปุ่นไปไหนบุ
มออยู่
ดับไฟแล้วเนี่ยเข้าไหนฮะน่ะ
ว่าไปไหนพูดแล้ว
ไปโค้งขึ้นดอยก่ะ
เป่าสักกำนะมาเหมาะเหมาะเหมาะ
ดอยเลย
เออ
เหมาะครับ
โอ้สุดยอด
แล้วจะไหนนี่
เหมาะครับ
โอ้
ไปแล้วจะส่องไปเลยรถดิกๆไปนั่งกันเลย
คนไปเดี๋ยวคนดับไฟเดินในปุ่นหน่อยกะ ตรงฟ้าคนว่ามันดับไฟไปกะ
เออ
ใครจะมาส่องไฟเตียวไปโอ้
ทีมงานเรา
ปีเฮ้ย
มาแล้วกันเดี๋ยวนี้ปีกแล้วหู
ยัง เข้ามานี่มันต้องหูเวลาของมัน
มาส่องแมงนะครับส่องแมงอีเห็น จัดไปตา มาจิ้มหมกอ่ะ
เปยแล้วเนี่ยนี่เปย
กินไม่รู้
ฮะ
มากินว่ะ
ป๋าตอนนี้นี่ยังเปื่อยเลยนะครับนี่
กับเปย
ปัวถึงละ
แล้วกินกระตับกระไตอ่ะลูกหลานก็ไม่ได้กินอ่ะผมฮักลูกกับหลานก็ไม่แน่ว่ะ
โอ้นี่ ขอบคุณลุงเด่นนะ ไม่เอาด้วยกัน
หัวตับ
เนาะลุงเด่นเนาะ
ไหนเออกระจายกัน
สุดยอด
ตัวเองแล้วก็พื้นนี่
ครับ เอาบรรยากาศ
ไอ้ที่ว่าไก่น้อยก็มีเลยครับไอ้ลูก
นั่นมีตัวไม่ไหน
<laughs> ไอ้บุญ
ฮะมีอยู่
อ่ะเนี่ย
ลูก
กำลังปิ้งอยู่ <laughs> แกน้อยปิ้งอยู่
ไม่ไหนอ่ะเพิ่งมันจะมีไหมอ่ะ
สุดยอดครับ จริงๆจริงๆกับผมกับชีวิตคนนอกอยู่กันอีมาแต่เมื่อแล้วนะแต่
วางกันไอ้ใส่เสื้อ
อืม
ว่า
เสื้อลายไม่ไหนใส่
เวลา
สไลด์ไหนสไลด์ยังจะใส่เสื้อสองผืนกันหนาวปะโรป่ะ
เมียมันตัดนายเดียเอ็มก็เลยมีโอกาสได้มา
ไปนั่งกันคนเดียว
แต่ว่าม่วน
ใส่เสื้อผืน
ครับ
ผมมีเวลาเยอะครับ
เดียวกับสันกรอบๆกันเดียว
โอ้
มาบางทีผมก็มีการมีงานอย่างนี้เนาะแต่ว่า ไอ้บ่าวเขาสุดยอดครับ
อืม
ชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยใครก็ ต้องกด subscribe เยอะๆกับชีวิตคนบ้านนอก
อืม
ชอบครับชอบม่วนเหมือนกันด้วยกันกินด้วยกัน
โอ้ ลุงเด่นนี่มีโอกาสนะครับมีเวลาเนาะอย่างชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยปัดโธ่ งานหลวงก็ดีไปงานหลาดก็ดีไป
งานหลาดกันดีงานหลวงกันดี
<laughs> ไปหลายงานหลายแนว
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไป อย่างก็
ไอ้ภารกิจเขาจะมันสำเร็จเลยนะ
เออยังมีเห็นไหล
เดี๋ยวมันจะมาไอ้เหรอไปยอดไอ้แมงกันน่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องขึ้นตาเสร็จอันนี้ของ ไอ้
เออ <laughs> เออเนาะ
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง ตาเสร็จว่าจะเฮ้ยแมงอีบึ้ง
เออ อืม กระปุ้งมั่วเนาะ
กระพุ่ง แล้วก็
เคลียร์ออกมา
เอาตัวเลขย้อนลงไป9ตัว0ถึง9 10ตัว
10 ตัว
แล้วก็ดึงออกมา3ตัว ถ้าแมงนั้นมาชอบมันจะดึงออกมาเองเดี๋ยวเรารอรุ่นกันครับ
เออ เออ
ขอบคุณครับ
จะไม่หวยนะ อ้าวตอนนี้เขาจะเริ่มจิ้มแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่า
ตาอีกเรียกเอกอะจะรู้กัน
ไก่ ใต้น้ำเขาก็มาแล้ว
ไอ้เปื่อยละ
เนาะ ไอ้บุญ
โอ้โห
ไอ้บุญยกยัง
จอดหาแมวมาเนี่ย
มาเลย แก้วเตอะอยากเข้าเชื่อเขาอ่ะ
คนอื่นยกโรงเรียนยกอะ
อ๋อน้องปูปูเชียงราย
ครับ
โอ้นี่ใจถึงแต่นะ รถยนต์ผมมีก็รถเครื่องมานะครับ ระยะห่าง40 กิโลก็ยังมา สุดยอด
เปิดไม้เป็นพันกิโลเป็นยังมาเลย
เนาะเออเนี่ยแบบว่าใจฮัก ทีมงานเมียนาย
เดี๋ยว อย่างนะคริสต์มาสจะข้ามโลกมาหากันเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ไหนนะสวิตเซอร์แลนด์กันงานฟาดแฟนครับลูกสวิตเซอร์แลนด์กันอ่ะ
เออเนี่ย เดี๋ยวลุงเด่นครับลุงเด่น
จากโรงเรียนนะครับ
จิ้มเมกำครับ ลุงปู่เอายาฆ่าเชื้อให้ลุงเด่นเห็นน้อยกะ เนี่ยครับ
น้อยมันหนักอะ
ชีวิต บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สนุกสนานอยู่กลางป่ากลางดอยก็
ผมไม่สวยนะ
ประมาณนี้นะครับ
เจเบียร์เจเบียร์เจเบียร์
เราหมดเลยยังไงนี่
ฮะ
พอเนาะเดี๋ยวไป
เออปิดไปก่อน
ขอนี่เด้อ
เอ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวลุงเด่น
จุกก็ไม่สวยดูนี่ชิแลนเนี่ย
ปิดคลิปเพื่อชีวิตของน้องเนาะ
ครับปิดคลิปให้หน่อยครับ
ครับ
ผมไม่ช่วยที่ไหนอ่ะ
ก็ขอบคุณ
เบียร์เบียร์เจเบียร์เจเบียร์
เพื่อนๆทุกคน ผมเขาครับชีวิตคนนอกอยู่กันมาเมื่อนานอยู่กันมาตั้งแต่
เอ้ยน้องเบียร์ มันอยู่ไหนเนี่ย ฝาจุกปิ้น
ก็บอกเมื่อมานานเท่านั้นแต่ว่าอยู่กันมาตั้งแต่
โอ้ย
วันแรกที่ทำคลิปมาก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามโรงเรียนก็ติดตามชีวิตคนบ้านนอกครับ
อืม
หากันอยู่เสมอไม่เอาหา
ครับผม
ชีวิตคนบ้านนอกอยากเจอโรงเรียนก็ผมมาหาได้หรือว่า จะไปหาชีวิตคนบ้านนอกคิดถึงโรงเรียนหรือว่ามันก็อู้ถูกกว่านี้
ทุ
ลิ้นหวาน
กนะ
ครับ
วันเด้อ
ขอบคุณทุกคนครับไม่เอาหากัน
เออครับ
ผมเขาอยู่กันเนี้ยอยู่กันมาเมื่อสมัยไหนแล้ว
อืม
สมัยแต่ ใส่หมวกนี่มันจะเพื่อจะเท่งนะมันอยู่กลางร่องคอมันอยู่กลางป่า
อ๋อมันครับมันครับนี่มันอยู่กลางป่ากลางดอย
ภูมันจะอันตราย
นะครับ ถูกอันตราย
ครับ โรงเรียนปิดคลิปเพื่อชีวิตของมานอกเนอะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามก็ติดตามชีวิตของมานอกก็อย่าลืมติดตามครัวบ้านทุ่งกับโรงเรียนพากินพาเที่ยวแล้วก็ติดตามชีวิตของมานอก
ครับ
แวนเดียวนะ
ครับ
ครับผม
ไปด้วยกันพี่น้องด้วยกันอยู่ด้วยกันมาเหมือนนะครับ
กายมาแล้ว
คนเมืองด้วยกัน
เชียงไฮ้งามเหมือน
อ๋อเหีย
ครับ
หน่อยนึง
ของเชียงไฮ้งามเหมือน
ครับ แต่ทรัพย์มันห่างกันเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยววันหน้าชีวิตเขามันออกจากตัวไปเนอะครับเนอะแสนทรัพย์ <laughs> โอเค
ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้บุญ วันนี้ล้ำขนาดเนาะ
เนาะ
เออนี่กะ
น้องกะ
หมอกานะกะ
มอกกะอย่างเยอะ
นี่นะครับในบรรยากาศอาจจะมืดไปน้อยนะครับขอโทษแฟนครับน้องปู
ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคครับ
โอ้ นี่ตาเสิร์ช ปุ่นกำลัง เสียนปัญญา
สุดยอดเลยสุดยอด
ฮะ
เออโอเค
ถุงดำกะ
เดี๋ยวไว้เขาเจอกันคลิปหน้า
เฮ้ยนะ
เนาะ มีมาเรื่อยๆนะครับวันนี้เอาบรรยากาศ
มออยู่
มาจิ้มกะ
เปื่อยดิอ่ะ
มันมืดหน่อย
มันเปื่อยดิ
สุดยอดแต่
โอ้ไอ้บุญว่าจิ้มกะว่ะได้กะโอเคจัดไป เอาเดี๋ยวขอ
จัดไป
ผสมสักหน่อย
<laughs>
เพราะว่า มันต้องมีค่าเจื้อนะครับแล้วก็กับไหนนะ
ไม่ได้กินนะก้าแกงเห็นเขาเลย
โอ้อันนี้มันต้องโฆษณา
ไม่ได้กะ เนี่ยข้างที่สามเลยนะ
มั่นใจอันนี้เขาจะมาส่งเห็นอีเห็น
มั่นใจมั้งก็
ถ้าสามได้กับมาเหมาะ ไปทางอื่น
มากินกันม่วนๆกินแค่นี้ก็โหอร่อยมากกันเนี่ย
จะปอกเขาก่อน
นี่ดู
สุดยอดแล้วเน้น
นี่ชีวิตของเราครับ
โอ้
ชีวิตของเรากันน้องบ่าวไอ้บ่าวน้องบ่าวโรงเรียนเริ่มแล้วเนอะไอ้บ่าว
คนเฮามันก็ม่วนอย่างเอี้ยเด่นเอ้ย
ม่วน นี่ครับเดี๋ยว
อย่าไปเอาอันอย่างมากมายเนาะ
ชิมนะครับชิมคนนอก จุ๊บ แกง
อืม
วันนี้จะเสิร์ชน้ำทีม
โอ้โหตาเสิร์ชสุดยอดอะตาเสิร์ชนี่
นี่ ไก่ใต้น้ำ จะมาอยู่ในป่า สดน้ำมันห่อนเนาะไอ้เนาะ
ไปเหมาะ
นี่เนาะ
ลูกโดดก็มี
เฮ้ยเสื้อมันก็งามขนาดถ้าไผ่พอนี่โทรสั่งได้นะครับหรือสั่งจองทักมาทาง
เหมาะกัน
Facebook ของชีวิตคนบ้านนอกครับ พิมพ์ไปใน YouTube พิมพ์ไปในFacebook ว่าชีวิตคนบ้านนอกก็จะขึ้นมาแล้วก็ ตัก inbox ทางข้อความมาเลยว่า ชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยสั่งเสื้อเลยแล้วก็เสื้อสวยเลย
เต็มเลยมึงเหรอ
นี่ไม่ใช่นี่ขนาดมากินปลานะยังเสื้อสวยอ่ะ
เต็มเลยมึงเหรอ
เสื้อลุงเด่นกับงามโชว์เสื้อลุงเด่นหน่อยกา
เต็ม เนาะ
เออลุงเด่นมาโชว์เสื้อตัวเก่าทำเนี่ย
โอเคนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณลุงเด่น ขอบคุณตาเสิร์ตตาเสิร์ตตาเสิร์ต นี่เนี่ยมุมกล้อง
โอ้ตาเสือสุดยอดแล้วตาเสือดี
สุดยอด
สุดยอดแล้วนี่
จัดเต็มเนาะ
ครับ
จะเต็มเลยครับ
ไอ้บุญ
น้ำทีมครับ
ไอ้บุญน้ำพริก
ครับ
น้ำพริก
น้องปูเชียงรายเนาะ
ครับผม
ขอบคุณลุงเด่นด้วยไม่เอาด้วยกันเนาะ
ครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวงั้นเขาก็เอาบรรยากาศไปว่าไม่เอาปลาเนาะ แฟนครับถามหาแต่เมื่อมาได้จะไปพ่องมาแล้วนะครับ จัดนึงเลย
มาแล้ว
โชว์กับชีวิตคนบ้านนอกอ่ะของลุงเด่นเยอะ
ครับ โอเค
เขาจะบอกหู้ของลุงเด่น
เดี๋ยวเอาเจอกัน
ฮะ
มีอ่ะ
คลิปหน้า
อ่ะเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
ขอบคุณแฟนคลับนะครับ
เรียบร้อยปุ่น
ไหน
โอ้นี่นะครับ
<laughs>
ใครสั่งจองได้นะครับ
เออไอ้น้องบ่าวเขาปู่เชียงราย
สั่งจองได้ครับเหมือนกันเลย
เดี๋ยว
เออ
โอ
ให้หน่อยกะ
้
เออ
ดู นี่จัดเต็มเลย ให้ดูข้างหลังหน่อยครับ
ทีม ปุ๋ยปูเฮ้ยมันเสื้อปูมันจะมาใส่ XL นะ XXL นะมันเสื้อตัวใหญ่ได้ว่ะ
L X L กับผู
น้อยมันทำไม
น้อยก็
XL เนี่ย44
นี่นะครับโอ้
หัวมันทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น2017
เจอกันที่ไหน สั่งจองไว้เดี๋ยวเขาจะทักทายกันเนาะแล้วแฟนคลับตีมาเอลก็ใส่เสื้อมาตัวนะครับ
มาใส่ก็ได้เขาให้ไม่เอาเขาก็ยินดีที่ต้อนรับทุกคนเนาะ
ครับลุงเด่น เนาะ
เออมาวันจะเสร็จ
ครับ เนี่ยตาเสือสุดยอดอ่ะ
สุดยอด ตาเซิร์ชบอกว่า
นี่คนสำคัญที่สุดนี่ขอหันหน้าหน่อยตึ๊กตาเสือปิดคลิปให้สวยๆครับ
สุดยอดครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
แต่ว่าบรรยากาศดีสุดยอดในการที่ว่าถ้าจะมากินตรงนี้นะถ้ามาแบบเจาะลึกตรงนี้จริงๆที่เขากินกันเดียวเนี่ย
ชีวิตคนบ้านนอกครับ
มันเป็นอย่างที่ว่า บ้านทุ่งแล้วก็บ้านนอกเขา
สุดยอด ครับ
มันเป็นอย่างแต่ๆเลยที่ผมกับชีวิตของเราอยู่กันมาเหมือนนะครับ
ตัก เดี๋ยวตักขึ้นเบิกมันนี่
ห้ากันนี่กับไอ้เบาผมก็อยู่กันมาเบ้าสมัยไหนละ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ
นี่
ทั้งไหน
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณตาเสด
ตักให้
ครับครับ
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามเข้ามากด
กินกับเหล้า
Subscribe ให้เนาะ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เอาหน่อยปุ่นนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย <laughs> สุดยอด
ครับผม